พี่น้องมาเบิ่งเงือกว่าซั่นพี่น้องเห็นบ่ นะครับอยู่หมองมัน ดำๆนะครับเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่นี่ครับอยู่หมองปลายมือผมเนี่ยเห็นบ่ เงือก นะครับขึ้นมาได้ซ้ำนี่แหละ นะครับ มันจะขึ้นน้ำบุยขึ้นมาดิ
อืม มันไม่เห็นในตัว จอยเห็นเนี่ย
ตัวใหญ่บ่
มึงอย่ามึงอย่าไปใกล้เด้อว่าสิ
อืมครับเห็นมาครับพี่น้อง นะครับล่างล่างลงแล้ว
ฟูขึ้นมา
ล่างลงแล้วครับเห็นบ่ กล้องมันซูมในซ้ำนี่นะครับ นั่นน่ะล่างล่างลงแล้วเนาะ
อืม
มันลงแล้วตอนน่ะ เห็นบ่ครับพี่น้อง พี่น้องก็จะบ่เห็นนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้เบิ่ง ครับเห็นบ่ครับอยู่หม้องปลาย ปลายมือผมนะครับเห็นบ่พี่น้องนั่นนะครับ เห็นว่าเงือกว่าซั่น เงือกคือหยังบ่เลี้ยวมื้อนี้วันพระนะเนาะ เว้าบ่ได้ดีมื้อนี้วันพระนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าต่อไปสิเห็นบ่นะครับรอเบิ่งอีกนิดนึง นะครับมื้อนี้วันพระนะครับพี่น้องบ่เชื่อก็ อย่าว่ากันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับโอเคครับพี่น้องเห็นแล้วนะครับเห็นมากแล้วครับพี่น้อง นะครับ เจอกันไหมคลิปหน้านะครับพอเห็นซ้ำนะครับลงไปแล้วนะครับมื้อนี้วันพระนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปแล้วครับพี่น้อง
เพื่ออยากได้ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับ อืม มาสั่งเอาเดี๋ยวสิส่งให้ครับ อืมเอาเป็นขวดก็ได้ครับ เป็นแพ็คก็ได้ครับ หรือร้านค้าอยากได้เอาไปจำหน่ายก็ ติดต่อมาครับ